ค่ะ สวัสดียามเช้า ของวัน นี้นะคะ ก็ จะพามาดู นะคะต้นย่านางนะคะ ข้างบ้านนะคะ อยู่ข้างบ้าน ริมรั้วนะคะ ที่บ้านของครูทัตเองค่ะ สวยงามมากเป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะนู่นค่ะ ปล่อยให้เขาขึ้นนะคะ คลุม ต้นไม้อยู่ข้างบ้านนะคะ ไม่ตัด สวยงามมากค่ะ นี่คือลักษณะของย่านางนะคะ ใบย่านางนะคะ สวยเลยนะคะ วันนี้ก็ จะมาเก็บใบย่านางนะคะ ไปทำเมนู อาหารพื้นบ้านนะคะ คุณน้องขาเดี๋ยวจะเอา ย่านางไปทำอะไรอ่าตอนนี้มีเม็ดด้วยนะคะเนี่ย มีผลแล้วค่ะ สามารถเอาไปเพาะได้เลย ก็จะเก็บ ไปสักกำหนึ่งค่ะ เก็บย่านางไปแกงนะคะ จะแกงอะไรเดี๋ยวจะให้ดูวัตถุดิบอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะแกงอะไรวันนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นก็ถือว่าเป็น อ่าแหล่งย่านางให้กับ อ่าเพื่อนบ้านแถวนี้ถ้าเกิดว่าจะแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กหรือแกงอะไรต้องใช้ใบย่านางนะคะก็สามารถมาแบ่งปันเก็บไปแกงได้เลยนะคะ ไม่ต้องเข้าป่านะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ค่ะ มาต่อที่ต้นชะอมนะคะ ตอนนี้ อ่าชะอมตัวนี้อยู่หลังบ้าน ยอดกำลังสวยเลยค่ะ เมื่อมีใบย่านาง ชะอมก็มาสิคะ นะคะ ยอดสวยๆเลย นะคะ มีอยู่ สองสามต้นนะคะ เหลือเฟือเลยค่ะ ที่จะเก็บกิน ยิ่งเก็บยิ่งตัดยอดยิ่งแตกค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ จะจัดการเก็บชะอมอีกค่ะ ค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปนะคะ ครูทัตก็ปลูก ฟักทองนะคะ ไว้ข้างบ้านค่ะ ตอนนี้ก็มีผลแล้วนะคะ ค่ะ มีผลแล้ว เราจะเก็บฟักทองไปด้วยนะคะ ฟักทอง ทั้งฟักทอง หัวพัดอ่าผลที่สองมีเห็นที่มองเห็นที่อ่าขึ้นอยู่ข้างบนนี่มีอยู่สองลูกนะคะ แต่ข้างล่างจะมีอ่าก็จะเก็บฟักทองอีกค่ะ